ครับสวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆช่วงแลงๆนะครับ วันนี้กับพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเนาะสองสองห้านะครับสองสองห้า สองสองห้าช่วง ออกจาก ออกจากออกจากภักดีชุมพลนะครับครับเขาภักดีชุมพลครับเขา พังเหยมาแล้วนะครับ พังเหยมาแล้ว สิเขาหนองบัวระเวนะครับสิเขาหนองบัวระเว ครับเริ่มเป็นถนนสี่เลนนะครับ ถนนสี่เลนในสิ้นสุดอยู่นี่นะครับสิ้นสุดอยู่นี่ มาสิ้นสุดอยู่นี่แต่น้ำหมู่บ้านยังเฮ็ดบ้านใดอยู่นะครับสี่เลนกำลังปรับปรุงอยู่นี่ นะหม้องใดผ่านหมู่บ้านก็เฮ็ดบ้านได้ ครับจุดสิ้นสุดโครงการอยู่หั่นนะครับ เฮ็ดหม้องมันสุดไว้แล้ว นะครับ ตรงกลางหลายหม้องยังเริ่มเฮ็ดอยู่ พอกวดหน้าดินออกนะครับ <coughs> เนี่ย อีกเป็นปีนะครับจึงสิแล้วนี่เป็นลักษณะจั่งซี้ คนละก้อนหิน ไปจั่งใด ต่อก้อนหินออกเนี่ยจั่งบดอัดได้ นะครับ โอ้ โน่ ครับประมาณจักสิบ ห้าสิบหกสิบเจ็ดกิโลนะครับ ฮอดหนองบัวระเว นะครับเป็นทางสี่เลนเนี่ย ถือว่าเป็นเส้นทางภาคอีสานสู่ภาค เหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน นะครับเนี่ยทะลุหากัน ได้หลายช่องทางนะครับนอกจากแถวด่านขุนทดแถวนั้นแล้ว หลายทางนะครับก็ข้ามไปหากันได้ เส้นนี้ข้ามไปบึงสามพันนะครับ แล่นจากบึงสามพันมา มาพักออกภักดีชุมพล เนี่ยเป็นถนนสี่เลน คันสร้างข้ามไปฮอดพุ่นเป็นสี่เลนเนี่ยสองสองห้าเป็นสี่เลนทั้งหมดเนี่ยโอเคเลยพี่น้อง ขึ้นภาคเหนืออ่างยาง ไปบรรจบกันกับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง ถนนสาย เอเชียถนนพหลโยธิน นะครับ แล้วแต่เสือ น้ำโขกน้ำปลานี่มีถนนสี่เลนบ่ธรรมดาพี่น้อง เบิ่งดูบรรทุกเขาแล่นด้วย ข้ามไป ทาง เพชรบูรณ์ทาง นครสวรรค์นะครับเส้น บรรทุกแล่นหลายนะครับอ้อยก็แล่นข้ามเส้นนี้ หมายเลขสองสองห้าเนาะครับจากพูนละจากนครสวรรค์เนาะ จากทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่ง มามาสิ้นสุดอยู่จังหวัดชัยภูมิ นะครับสองสองห้า ไกลพอสมควรนะครับผ่านข้ามข้ามข้ามภาคนะครับข้ามภาคผ่านหลายจังหวัด นครสวรรค์เพชรบูรณ์ ชัยภูมิสามจังหวัดนะครับ สองภาค สองภาคสามจังหวัด ช่วงนี้บ่ทันได้แล้วอยู่ ออกมาไว้ดาว เรียกว่าสองขวบตอนนั้น ว่าละคันใหญ่เอาเฮ็ดไปโลด มีโอกาสส้นเนาะ อันดากเนี่ยไม่ได้โอกาสส้น สะพานสร้างตั้งแล้วถนนสร้างแล้วแล้ว เฮ็ดสะพานข้ามฝนเลยวู้เปียวหั่น เนี่ย ช่วงนี้ไปหา ตัวจังหวัดชัยภูมินะครับเรียบร้อยแล้วนะครับของสี่เลนเบิด ครับเจ้า จะสว่ารถอ้อยแค่รถตู้ด้วย
อ๋อเขาไปเที่ยวนำกัน
เด้ ว่ารถอ้อยแค่รถตู้ ชัยภูมิสี่สิบหนองบัวระเวหก ฮอดหนองบัวระเวก็ไปได้ ไปได้หลายทางพี่น้อง เวสิไปจัตุรัสก็ได้นะครับ จัตุรัสไปอำเภอ เทพสถิตก็ได้ ไป อำเภอ ไปหนองบัวโคก หนองบัวโคก ด่านขุนทด ก็ได้ เร็วเก้าสิบ แล้วสมบูรณ์แล้วบ่มีติดตั้งกล้องให้ไว้นะ มื้อนี้ขับรถใต้สะพานคือกันติ อืม ทางเข้ารีสอร์ท ขับรถ โอ้ รีสอร์ทก็พอมีให้พักอยู่นะครับเนี่ย ขับรถตรงนี้ ครัวสวนสวย ห้วยระเว ไป โรงเรียนทั้งสองทาง สับใหญ่อ๋อสับใหญ่ สับใหญ่ เลี้ยวขวา สับใหญ่ไปเทพสถิต ไปหนองบัวโคก ไปเส้นไปได้เบิด ขับตรงไปเขาหนองบัวระเว <coughs> ชัยภูมิ เลี้ยวขวาออกจัตุรัสก็ได้ ไปได้หลายทาง
น้ำท่วมบ่ฮอดบ้าน
ของกลุ่มก่อน
ใช่
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องสำเร็จครับ ฝากกันใหม่นะครับสวัสดีครับ